ไหนๆจะลองทุกศาสตร์เลย เก็บหินก็ต้องลองเพราะทุกคนหินอย่างที่ครูบอกทำไมต้องเก็บหิน ทุกคนลองนึกดีๆนะหินคือพลังงานใช่ไหมที่เราเคยบอกไปแล้ว เริ่มต้นจากแม่ครูนี่แหละเรื่องหินน่ะนะคะแล้ว เฮ้ยทำไมมันขอได้ทำไมมันเราก็เคยแปลกใจ แต่พอเรามารู้จากครูบาอาจารย์กับหนังสือไปดูหนังสือได้เลยหรือไป search ดูทุกคน หินทุกก้อนมีพลังงานหินบางที่อ่ะ ทำไมครูถึงให้เก็บบริเวณบ้านตัวเอง สังเกตไหมไปดูในคลิปนะทำไมครูให้เก็บหินบริเวณบ้านตัวเอง หินแต่ละที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีพลังงานเป็นของเขาอ่ะบางคนพลังงานไม่ถึง แล้วไปเก็บหินในแม่น้ำลำธารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่อูหรือว่าวัดเวิร์ดอย่าไปเก็บมาเด็ดขาดนะห้ามนะถ้าเป็นสถานที่
ครับ ก่อนที่จะ
ห้ามเก็บหินมาจากวัดจากสถานที่
เขาเรียกว่าก่อน ในวัดแล้วก็สถานที่ที่มีเขาเรียกว่าโบราณโบราณ
ในวัดใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เพราะว่าบุญเราไม่ถึงพลังไม่ถึงเมื่อก่อนครูก็ไม่รู้ครูก็เพิ่งไปศึกษาเหมือนกัน
ก็ ใช่ แล้ว ก็ตรง ที่ไหนก็ได้ ก่อนที่เราจะเก็บเราต้องบอกกล่าวก่อน เนาะเราต้องบอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทางก่อนนี่คือคนเชื่อความเชื่อนะ
ค่ะ ใช่
คือเขาต้องมีเจ้าของอะไรตรงนั้นน่ะ
ใช่
เราก็ต้องบอกกล่าวแล้วก็พูด ไหนๆเราก็จะมูแล้วล่ะเราก็ต้องพูดกับเขาดีๆอ่ะ บอกว่า หนูขอเก็บหินเนี่ยไปบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ขออย่าได้ทักได้ท้วงอะไรนี่ก็ว่าไป
แต่ไม่ควรเก็บมาหมายถึงว่าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สิ่งที่ อืม ใช่ใช่
แต่หินน่ะครูอ่ะถึง
ทุกสถานที่หมายถึงว่าข้างนอกเหมือนกันต้องบอกกล่าว
ใช่ แต่ว่าครูอ่ะอยากให้เก็บบริเวณใกล้บ้าน
อืม
ถ้าบ้านไม่มีก็เป็นบริษัทถ้าบริษัทไม่มีก็ไปเอาบริษัทนพเก้านะคะเพราะเจ้าที่เจ้าทางบ้านครูใจดีแต่บางคนไปเก็บมา
อืม
คือบางทีมีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยบางทีเป็นของเราอย่างเงี้ยก็ได้พลังงานบุญเราถึงนะคะ แล้วเสร็จแล้วค่ะ หินเปรียบเป็นพลังงานถ้าเรากับหินสามารถจูนพลังงานกันได้ทุกคนเปรียบเสมือนเรามีของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปไหนตลอดปลอดภัย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ครูเชื่อมาตลอดครูนี่กราบไหว้หินทุกวันนะคะถามบอสได้เลยนะพี่หินเงินล้านพี่หินทรัพย์บาดาลพี่หินพรจากฟ้า
หินเต็ม
พี่หินหมื่นล้าน
หินเต็มหัวนอนน่ะ
จริง
ของพี่ก็หินเต็มหิ้งพระ
นี่ค่ะคน หินคือพลังงานแล้วหิ้งพระเราอ่ะมีหินแล้วก็ทั้งหินคนนั้นให้คนนี้ให้คนนั้นส่งมาให้เป็นหินหยกเป็นหินเยอะเต็มไปหมดเลยแต่หินที่ครูให้คุณเก็บอ่ะก็คือหินธรรมดาที่บ้านคุณ
<laughs> นะฮะ
แล้วพอเก็บมาล้างทำความสะอาดตากแดดรับพลังงานแดดแล้วเอาเข้าบ้านเอาไปสวดมนต์ทุกคนเชื่อไหมหินนะคะจะปรากฏบางอย่างให้คุณเห็นของครูอ่ะปรากฏเป็นรูปคนนะคะเป็นรูปคนเลยทุกคน หินของครูอ่ะปรากฏเป็นรูปคนนะคะ แล้วครูก็คุย
หินของพี่ ที่พี่ปลาหมงอ่ะ ให้มาน่ะ เหมือนกับเป็นรอยพระพุทธบาทเลยถาม
ใช่
พี่พรดูเป็นพระพุทธบาทจิ๋วแต่ว่าก้อนใหญ่ประมาณนักขนาดเนี้ยประมาณเนี้ย
ใช่ เหมือนมากเหมือนรอยเท้ามาก
เป็นรอยประทับเลยแหละเหมือนรอย
เหมือนเลย
เหมือนรอยพุทธบาทเลยเหมือนรอยเท้าอะแหละ
ใช่ ใช่
รอยเท้าคนนั่นแหละ
ใช่แล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่า เราเริ่มต้นจากการ คือบางคนไม่เชื่อไงทุกคนเพราะ เหมือนที่วันนี้ค่ะอยู่ๆครูก็คิดหลายคนนะคะ รอดพ้นจากชีวิตแย่ๆจากการเก็บหินนะ ธุรกิจล้มธุรกิจไม่ได้ล้มหรอกแต่ธุรกิจอะไปต่อยากหรือว่าอะไรก็มาเป็นก็ได้เงินจากทางอื่นทางอื่นทางอื่นกลายเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยหลายร้อยล้านจากการเก็บหินนะคะอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะมีตัวตนด้วยนะพี่เนาะ
ใช่
หรือหลายคนได้หนี้คืนจากการเก็บหิน หลายคนมีชีวิตเปลี่ยนไปสามีให้เงินสามีเปย์จากการเก็บหิน หลายคนทุกคนเอาเป็นว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะถ้าเชื่อมันก็ได้เพราะถ้าไม่เชื่อ มันก็ไม่ได้เหมือนครูบอกว่า อันเนี้ยอร่อยมาก คุณก็เชื่อว่าอร่อยแต่คุณไม่รู้รสชาตินั่นแหละประมาณแบบนั้นเลย แต่จะดีไหมถ้าครูบอกว่าเนี่ยอร่อยนะ คุณก็เฮ้ยอร่อยเหรอแล้วคุณก็ไปหามากินเฮ้ยอร่อยจริงๆว่ะอย่างเงี้ยดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้